Hello yo what's up เพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับผม Xcnoz นะครับ นี่ก็ห่างหายไปก็ประมาณ สิบห้าสิบหก วันแล้วนะก็โทษด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะ นี่ก็ว่างมาอัดคลิปนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราจะมาแจกเป็นไก่เงินแดงแบบเดดเรียลนั่นเองนะเพื่อนๆ นี่มีเงินแดงอยู่ สองร้อยนะครับ แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ คนดูอาจจะไม่ได้รู้นะ คือผมอาจจะบอกไม่ละเอียดได้แหละว่าแบบ ไอ ดี หรือรหัสเนี่ยมันอยู่ในคลิปนะเพื่อนๆ มันอยู่ในคลิปนะครับ มันจะอยู่อาจจะแค่แบบวิหนึ่งนะเพื่อนๆ บางคน ดูไม่จบก็อาจจะไม่เจอรหัสนะครับ คือรหัสเนี่ยจะอยู่ในคลิปนะเพื่อนๆจะไม่ได้อยู่ในแบบ คอมเมนต์หรือ description นะครับ มันจะอยู่ในคลิป ช่วงใดช่วงหนึ่ง วิใดวิหนึ่ง อาจจะยาวสักสองสามวินะครับ รหัสนะ มันก็อยู่ในคลิปเลยนะครับ ใครที่ดูจบนะเจอแน่นอนครับ แล้วก็ต้องสังเกตดีๆนะ ครับ ต่อไปก็ดูกันเลยนะ นี่ก็จะเป็น รหัสนี้นะครับ ชื่อ Arc Zero แล้วสกอร์ศูนย์ศูนย์นะครับ ชนะไปห้าครั้งนะครับ มีเงินแดงอยู่ที่สองร้อยนะครับ ในส่วนอาชีพเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะ อืม อาชีพก็ไม่ซื้อ ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ ก็คือเอาเป็นว่า คือเงินแดงเนี่ย เอาซื้ออะไรก็ซื้อเลยครับ ซื้อได้อาชีพตัวเองอยากเล่นไปเลยนะ เอาเราเอามาปั้นต่อเลยนะครับ เดี๋ยวรหัสเนี่ยผมก็จะขึ้นให้เหมือนเดิมนะ ตามที่ผมบอกข้างต้นตอนต้นคลิปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่มารับชมทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ